พามาชมนะครับในห้อง service นะครับ หมวกของเปโก้ฟรานเชสโกบันยาย่านะร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้ครับ
กับอีกหนึ่งนักซิ่งไทยนะครับ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
ก็อันนี้ก็เตรียมตัวจะลงไปซ้อมครับผม
<laughs> โอ้
โชคดีน้อง
เจนครับ เป็น ผิดที่พักนะครับ ก้องสมเกียรติจันทา ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโซนของ service หมวกกันน็อกใช่ไหมครับพี่เตีย
ก็คือโซนเนี้ยจะเป็นโซนเรียกว่า Racing Service ก็จะมีหมวกกันน็อกมีห้องพักของนักแข่ง
อ่า อ่า
แล้วก็มีทุกอย่างรวมกันหมดเลยเขาเรียกว่าคนทำงานหลังบ้านของ MotoGP คือที่เราเห็นว่าเขาแข่ง MotoGP เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีหลายอย่างมากเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างทีมแฟนติกเนี่ย
อ่า
ก็อยู่ตรงนั้น
อ่า
อิกซอนก็อยู่ตรงนั้น OGK โชเอ KY เพื่อนกันหมด คนหลังบ้านพวกพี่อ่ะเพื่อนกันหมด
อ่า
เนี่ย
ก็คือต่างหมวกกันน็อกต่างแบรนด์ก็รู้จักกันหมดนะครับและอย่างโซนนี้เขามีหน้าที่ทำอะไรพี่แต่อย่างหมวกกันน็อกเนี่ย
เพื่อนกัน ก็คือ
หลัก
เราไว้ service มันมีหลายส่วนก็คือไม่ว่าจะเป็นการออกหมวกใหม่แล้วก็มาทำ R&D ตรงนี้ใช่ไหม
ๆอ่า
หรือไม่ก็ เราต้อง prep หมวกกันน็อกว่าเฮ้ยเขาต้องเปลี่ยน shield ไหมให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศ tee off หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบหลากหลายอ่ะ
ก็คือเป็นคนที่เหมือนจัดการเรื่องหมวกกันน็อกให้กับนักแข่งเลย
ใช่
ก็คือนักแข่งคือเขาใส่ยี่ห้อไหนยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ก็คือ
ก็จะมีใช่ก็
อยู่ในมุมนี้หมด
จะมี service ก็จะมี service ให้หมด
อ่า
เช่น เฮ้ย เดี๋ยวสนามฝนนะ เราต้องเตรียมหมวกกันน็อกสำหรับ อากาศสภาพที่แปรปรวนเงี้ยเราก็ต้องเตรียมไว้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็เทคนิคเยอะ
มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ จริงๆ เรื่องหมวกกันน็อกเนี่ยมันมีเรื่องการทำงานด้วยนะ
ใช่
บางคนบอกคิดว่าใส่แค่ป้องกันแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการป้องกันมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมานั่งคุยกับพี่ทีเจอีกทีนึง
คุยกันที่บ้านไหม
คุยกันที่บ้านวันนี้มันจะยาวไปหน่อย
เดี๋ ยวหิ้วหมวก spare ของนักแข่ง MotoGP กลับไปที่บ้านใบหนึ่ง
เพราะเรื่องของหมวกมันมีการหลักการทำงานด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่ใส่เฉยๆนะ ไม่ได้แบบป้องกันแค่ภายนอกนะ มันมีเรื่องการทำงาน ซึ่งมันรายละเอียดเยอะมาก เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอา hotspot ให้สมเกียรติก่อน
ครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วัน practice เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ผมก็ตามคอนเซ็ปต์ตะโกนให้เราได้ยินทั่วกันนะครับ สวัสดีครับก้อง เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ก็ครั้งแรกในอเมริกา GP นะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ออสตินเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับ เพราะว่าก็ห่างไม่เยอะจากที่อื่นมากเท่าไหร่แต่ห่าง 2 วิ แต่ว่า practice ที่ 2 เราก็ได้ทำการ setting ใหม่ แล้วก็ทำการไล่รถใหม่ครับ คิดว่าน่าจะเวลาดีขึ้น แล้วก็เวลา gap น่าจะ close ในกลุ่มหน้ามากขึ้นครับ
อ่ ร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้ครับ
กับอีกหนึ่งนักซิ่งไทยนะครับ กับ Moto3
ครับผม
ได้
ร่วมเชียร์ด้วยครับ
ได้ขอนครับขอนครับกองไม่กลัวแล้วเดี๋ยวต้องรวบรวมสมาธิไปซ้อมก่อนพรุ่งนี้แข่งละได้ครับขอนครับขอนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผม
นี่คือแผนก service นะครับของ หมวก suomy แล้วก็ kyt นะครับ อย่างใบที่เห็นอยู่นี่เห็นกันชัดเจนนะครับ นี่คือหมวกของเปโก้นะครับและของหรือฟรานเชสโกบัญญายา ที่กำลัง set up นะครับ แล้วก็ กำลัง เช็คนะครับ ถามว่าแผนกนี้มีหน้าที่ทำอะไร เราจะเห็นว่ามี pit เล็กๆ อยู่หลัง pit นะครับ เป็นห้อง service หลัง pit แล้วกัน ของหมวกกันน็อกยี่ห้อต่างๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ใน suomy และ kyt นะ บางคนเอ๊ะ suomy กับ kyt เหมือนกันนะครับ แต่ suomy เนี่ยจะเป็นเหมือนทำเน้นตลาดไปทางยุโรปนะครับ ส่วน kyt จะเน้นตลาดไปทางโซนนอกยุโรปนะครับ ก็ซึ่ง บัสเซนินี่ก็ใส่ kyt นะถ้าเราเห็นsuomy เปโกฟรานเชสโกบัญญายาก็กำลังใส่อยู่ ถามว่าแผนกนี้มีหน้าที่อะไร มีแผนกหน้าที่ service นะครับ นอกจากเช็ดทำความสะอาดแล้ว เขาจะต้องดู condition ต่างๆ ว่าอย่างในสนามเนี่ย ฝนตกไหม ฟ้าสว่างไหม ฟ้ามืดแค่ไหน ใส่เรื่องตัว tear off นะครับ tear off ก็คือ ตัวด้านนอกนี่นะครับ เห็นนะกำลังใส่อยู่ แล้วก็ pit lock ด้านใน อันนี้คือจะเป็นช่าง ชำนาญการของ MotoGP นะ ถ้าเกิด เรามีโอกาสได้มาห้องนี้ในสนาม MotoGP ต่างๆ เนี่ย ก็จะเห็น 2 คนนี้นะครับ เป็นช่างที่ประจำผมเคยมีโอกาสได้เจอที่บุรีรัมย์แล้วเข้ามาก็จะเป็น 2 คนนี้ เพราะว่าจะเป็นคนที่มานั่ง service หมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งก็จะต้องจัดการเป็นแผนกที่สำคัญมาก เพราะว่าเรื่องหมวกกันน็อกเนี่ยบางคนจะมองว่าเอ๊ะมันคือหมวกที่ป้องกันนะครับ หรือว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาดูในรายละเอียดแล้วจริงๆ เนี่ย รู้ไหมครับว่าหมวก โมเดลเนี่ยทั้งsuomy ทั้ง kyt เนี่ยกว่าจะผ่านแอปพูฟใช้ในทีม Ducati Corse ได้ ผมมีโอกาสได้คุยกับทีมงานที่เป็น R&D แล้วก็ผลักดันเรื่องที่ให้หมวกรุ่นนี้ไปอยู่ ใน Ducati Corse นะเขาบอกว่าต้อง ทำการทดสอบผ่านเรื่องของอุโมงค์ลมหลาย ๆ อย่างมากมายนะ เพราะว่า Ducati Factory หรือว่า Ducati โรงงาน Ducati Corse เนี่ยค่อนข้างซีเรียสเรื่องตัว Aerodynamic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสีย ชุดสี fairing ต่าง ๆ เอาง่ายๆคือเราไปดูรถ production อย่างใน Panigale V4 เนี่ยเขาจะพูดเลยว่าเรื่องของ Aerodynamic เขานี่ซีเรียสมาก ๆ เครื่องแรง และต้องแหวก Aero ได้ด้วย ซึ่งพอมันเป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น ท่อไอเสีย หรือหมวกกันน็อกนะครับ เรื่อง Aerodynamic เป็นสิ่งที่สำคัญ คือ Ducati Corse เขาก็จะแบบซีเรียสมากๆ กว่าจะผ่านได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้คือ ไม่ว่าจะเป็นเปโก้ หรือบัสเตนินี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใส่โมเดลนี้แล้วก็บอกว่าถูกใจมาก ล่าสุดปีที่แล้วล้มด้วยความเร็ว 260 นะครับ ออกมาเดินเฉยหมวกนี่แบบพังยับเยินนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งคือเรื่องตัว Aerodynamic ตัวนี้คือ ค่อนข้างจะ ต้องผ่านนะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าเรื่องป้องกันอย่างเดียวคือ ถ้าเกิดขี่แล้วส่ายยกตัวแล้วส่ายที่ความเร็ว 300 กว่า ส่ายแค่ภาพไม่เคลียร์แค่เสี้ยววินะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคันเร่งเราจะหด เวลาเราจะบวมมาทันทีนะแค่เสี้ยววินาทีนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเรื่อง vision นะครับหมวกกันน็อกมุมมองภายใต้หมวกกันน็อกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนี่ก็จะเป็นหมวกทั้งสองใบเตรียม standby นะครับของเปโก้ และอย่างด้านหลังนี้ก็จะมีนะมี Indian Motorcycle ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Circuit of the America นะครับ ก็จะมีเรื่องรายการ King of the Bagger ด้วย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแผนกที่มีความสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเรื่องของหมวกกันน็อกเนี่ยมันมีเรื่องหลักการทำงานนะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดผมขออนุญาตมาเดี๋ยวมาคุยกับพี่ดีเจอีกรอบหนึ่งดีกว่า เพราะว่าหมวกนี่ไม่ใช่ว่าใส่ป้องกันภายนอก เอ๊ะ ป้องกันกระแทกเลยนู้นแต่การซับแรงกระแทกหรือการกระจายแรงกระแทกจังหวะที่เกิดเหตุมันมีจังหวะมันมีการทำงานนะครับ มันมีฟังก์ชันการทำงานมันอยู่ ซึ่งพวกนี้สำคัญ มันหูรายละเอียดเรื่องหมวกกันน็อกนี่ใครใส่อยู่จะรู้ว่าแบบ อย่างที่บอกนะครับเรื่องภาพการมองเห็นความลู่ลมความนิ่ง ในความเร็วสูงนะครับ เราไม่ได้คุยกันที่ความเร็ว 200 นะครับ เราคุยกันที่ความเร็ว 300 นะครับ ยกตัวจังหวะ 300 ถ้ามันส่าย เราก็อย่างที่บอกว่า หลายๆอย่างนี่ จะมีเรื่องเนี่ย pin lock ด้านในนะครับนี่ เห็นไหม pin lock ไอแผ่นพลาสติกใสๆเพื่อกันฝ้าขึ้นนะแล้วก็มี tear off กันมาลงกันแมลงอยู่ข้างในนะก็จะมีฉีดทำความสะอาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง ตัวนี้สำคัญสำคัญจริงๆนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่านักแข่งหมวกใครก็สปอนเซอร์ได้นะครับ หมวกนี่มีผลมาก มีผลจริงๆนะเป็นบอกว่า vision เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ตาเรามองไปทางไหน เราจะวิ่งไปทางนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์ตาสายตาการมองไม่เคลียร์ปุ๊บ ความเร็วเราตกทันทีนะครับ ทั้งที่เครื่องนี่แรงเท่าเดิมนะอย่างบอกว่าคันเร่งเราจะหดกันมานิดนึงก็มีผลเสี้ยววิก็มีผลนะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อนะครับ นักแข่งของ MotoGP ในปี 2024 นะครับ ที่ใช้หมวกของ kyt และ suomy นะครับ เห็นไหม MotoGP จะมีเนี่ย3คน มีอย่างละ 3 3 3 นะครับ ทั้ง MotoGP Moto2 Moto3 ก็มีอย่างละ 3 3 3 นะครับ อันนี้กำลัง ใส่ Tear off นะครับ ดึบ เรื่องทำความสะอาดเรื่องของฝุ่นเนี่ยนะก็จะมีการเคลียร์แบบ ค่อยๆใส่ไป จะมีหมดนะครับนี่ เป็นรายละเอียดที่แบบการฟังก์ชันหลายอย่างเรื่องหมวกนะครับ พิถีพิถันมากๆวันนี้ก็พามาชมนะครับในห้อง service นะครับ หมวกของเปโก้ฟรานเชสโกบันยายานะครับ ทีมงานsuomy และ kyt แบบ inside สุดๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ